ความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะ
Good morning teacher.
Good morning ค่ะอ่าวันนี้นะคะ วันนี้วันวันอังคาร วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม
ไออาร์มบอก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
โอ้
หกสิบแปด นะคะอ่าวันนี้
ไอ้ครูครูทำได้เลย
อ่ะ เอออ่านะวันนี้คุณครูจะมีเกมมาให้เล่น แต่ก่อนจะเล่นเกมอ่าก่อนจะเล่นเกม คุณครูจะให้ฟังเพลงอ่าฟังเพลงก่อนหนึ่งเพลง
ครูทำได้
กูมาเที่ยวหนากูมาด้วย
อ่าฟังเพลงครูจะให้ฟังเพลงก่อน อ่าฟังเพลงก่อน
ขอเพลงทีละคนนะครู
หลายหลายทุกท่าน
ไม่ ไม่ชอบเลย
ไม่เพลงเขาถ่ายคลิปอยู่
เออ
เดี๋ยวครูจะบอกว่าครูสอนครูครูจะสอน
เออเออ ไม่ให้ครูเสร็จให้ครู อ่าฟังเพลง
ครูครับ
อ่าค่ะฟังเพลงก่อนลูก
เอาเอาให้ทุกคนเห็นด้วยได้ไหม
ครับฟังเพลงก่อนลูก
ครูครับ
ฟังเพลงก่อนนะครับ
โอ้ย ไม่มีใครแนมเห็นเลยครู
โอ้ยลอยครับ
เราอยากดูรูปภาพ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครูจะให้ดู
หอหี ครูบอกว่าหอหี หอหี
เสียงไม่ดังใช่ไหมลูก ดังไหมคะ
ดังอยู่ครับ เย่ลงเลย มันไม่ดัง
มันดังได้เท่านี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก เมื่อกี้มันดังกว่านี้นะ
โอ้ดกดกมันพูดไม่ได้
ลบแล้วครับ
ลอยนั่งดีๆ ดูไปดูมาก็สนุกนะครู
ครับลอย
จบแล้ว
เห็นไหมคะ
เอาอีก
อ่าพอก่อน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 
สนุกนะดูไปดูมาสนุก
เออดูมันเป๊ะ อักษรนำใช่ไหมคะอ่าที่มีหอหีบวันนี้คุณครูจะมีเกมมาให้เล่น
เย้
อ่ามาคุณครูจะแจก อันนี้คือเขาให้สเปะสปะ
ครูขอดูขอได้หน่อย
เขาให้สเปะสปะมาเป็นตัวหนังสือ สับหน้าสับหลังมา มันเป็นตัวสับหน้าสับหลัง มันจะเป็นคำไหนนะ ครูก็อยากรู้ว่าจะเป็นคำไหนนักเรียนจะ นักเรียนจะจะเรียงคำเป็นประโยคได้ไหมเป็นคำได้ไหมเอาลองดูลองดูไปพิจารณาดู ไปพิจารณาดูว่ามันเป็นคำว่าอะไร
ครูตัดไม่ตรง
ไม่เป็นไรค่ะลูกตัดไม่ตรงก็ไม่เป็นไรอ่าลองพิจารณาดูว่าคำนี้มันคำไหนช่วยกันคิด
ดูกล้องนะ
ช่วยกันคิดไม่ต้องดูค่ะดูเถอะเด็กของเราอย่างนี้แหละค่ะอ่าอ่าลองดูว่ามันเป็นคำว่าอะไร
ลงมาด้วยครู
ไม่ไม่ดูด้วยกันลูกดูด้วยกันแล้วช่วยกันถามทีละคน
ขอขอของหนูก่อน
อ่ะของหนูอะไรคะ ลองเรียงดูซิของหนูมันได้คำว่าอะไร
หมา
ฮะ มันมีตัวอะไรบ้างคะลูก
หอหีบ มอม้าสระอา
มามา มันสับหน้าสับหลังมาใช่ไหมคะแต่หนูอ่านว่า
หมา
โอเคของใครอีกบ้างคะ
ของผมครับ
เป็นไงครับของหนูได้อะไรครับ
หนอน
ของหน่อยได้อะไรคำว่าอะไรครับ
หนอน
อะไรครับ
หอ
นอน
หนอนมี
แล้วก็แหวน
มีมีตัวอะไรอ่ะมีตัวอะไรหนอนหอหีบ
นอหนูหอหีบหอหีบ
ไม่ไม่ อะไรขึ้นก่อน
หอหีบนอหนู
มันถึงจะเป็นหนอนได้
ออ่างนอหนู
เออ เออ
นอหนูออ่าง
เออเอาหอหีบขึ้นก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเขาให้สลับสลับหน้าสลับหลังมาใช่ไหมเออแล้วก็เอาหอหีบนอนหนูอ่างนอนหนูอ่านว่า
มัน ใครจริง หมด
อ่านว่า
หนอ
โอเค ของหนูอ่านว่าอะไรนี่
หนอ
หมวกมีคำว่าอะไรเอาอะไรขึ้นก่อน
หอ
หอหีบ
หีบ วอ วอ
อะไรคะหอหีบแล้วอะไรคะถึงจะเป็นหมวกได้
วอแหวน วอแหวน
เอาอะไรขึ้นก่อนน้องไม้ ถึงจะเป็นหมวกเอาน้องไม้ดูสิมันถึงจะเป็นหมวกได้น้องไม้ดูสิลูกหอหีบ
วอแหวน
มอ
มอมา
มอม้าวอ
วอแหวนกอไก่
กอ โอเคของอามล่ะครับของอาม
โอ้แล้วหลอยอีกอันหนึ่งล่ะ
ของอามล่ะ
ครูครับ
หนอนเหรอลูกโอ้อันนี้หนอนหนอนใช่ไหมครับ
ครูครับ แล้วหลอยอีกอันหนึ่งล่ะครับ ขอเอง
อันนี้อะไร ดูสิ
แหวน
แหวนเอาอะไรขึ้นก่อนลูก
หอหีบ
สระอะไรขึ้นก่อน
นอหนู
สระ
แอ
แอ แล้วอะไรคะ
นี่หอหี
หอหีบ
บ วอ
วอแหวน
นอหนู
อ่านว่า
แหว
แหว
น
นโอเค อ่าทำไมคุณครูแสดงว่าเก่งมากเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก
ของผมเขาว่าหนอน เดี๋ยวหนูจะดังให้ดูเพราะว่า
เก่งมากเดี๋ยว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 
หน่อยหน่อยเขา
นะ ทีนี้นะคะทีนี้ทีนี้หลังจากที่เราอ่า ทำไมครูถึงให้เล่นเกมนี้เพราะว่าครูจะสอนนักเรียนวันนี้สอนคำที่มีหอ
หอ
นำพยัญชนะขึ้นต้น ด้วยอะไรก็ได้
ลอยลอย
แต่ว่าหอนำตามด้วยพยัญชนะมีคำว่าอะไรเดี๋ยวครูจะขึ้นกระดานให้ดูนะคะเดี๋ยวครูจะขึ้นกระดานให้ดูลอยครับลอยลอย
ลอยนั่งดีๆ อ่า นั่งดีๆ
เดี๋ยวครูจะขึ้นกระดานให้ดูนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง
ลอย นั่งดีๆนั่งแบบนี้
อ่าดูนะคะ มีคำว่าอะไรดูนะคะ
นั่งแบบ
อ่าดูดู ครูจะขึ้นกระดานให้ดู
นี้
อ่าครูจะขึ้นกระดานให้ดู เดี๋ยวจะให้พาอ่านเดี๋ยวจะให้พาอ่าน
กาว What the heck?
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอขีดตรงนี้ก่อน
กาวอ่ะ
เดี๋ยวขอที่เขียนด้วย ไม่คุยกันนะคะนักเรียนไม่คุยกันเลยไม่คุยกันนะคะ
จะได้ถ่ายไหมแม่
อ่า
จะจับจะจี้
ไหลครับไหลคุณรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากลอยก็จะมี อ่า
จะได้ถ่ายใหม่คลิป
ไหลครับเออเออเออไหลครับ อ่าดูนะครับนักเรียนอย่าดื้ออย่าโซนนะคะเดี๋ยวครูจะพาทำบนกระดาน
ซ้อนนำอักษรนำอักษรนำ
ไหลครับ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 
อักษรนำ
ไหลครับ
อักษรนำอักษรนำอยู่ ตัว
อ่าเดี๋ยวครูจะพาอ่านบนกระดานนะคะ
ไม่ ไม่
เดี๋ยวครูจะพาอ่านบนกระดาน
ไม่ ไม่ ไม่
อ้าว นักเรียนจะสังเกตว่า มีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าหมดเลยคะ
รู้
มีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าหมดเลย
หอหีบ
อมีหอหีบมีหอหีบอยู่ข้างหน้าหมดเลยใช่ไหมคะ
หอหีบ ให้ค่ะ
หอหีบหมดเลย
ให้ค่ะให้ค่ะให้ค่ะ
ที่คุณครูทำนี่มีหอหีบหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออมันเป็นยังไงล่ะ แสดงว่า ตัวที่ครูให้นี่คือมี
หอ
ตัวที่มี
หีบ
หอหีบนำหอนำหมดเลยนี่ก็หอนี่ก็หอนี่ก็หอหีบนี่ก็หอนี่ก็หอ
นั่นก็หอ นั่นก็หอนั่นก็หอนี่ก็หอนี่ก็หอ
หอหมดเลย แสดงว่าวันนี้ครูจะสอนเรื่อง
หอ
หอนำตามด้วยพยัญชนะอ่า
ฮะ
ครูจะพาดูทีละตัว ครูจะพาดูทีละตัว
ตัวสติ๊กเกอร์
เอ่อ
วัน
อ่าครูจะพาดูทีละตัวนะคะ
นอนเขาถ่ายคลิปอยู่
หอ หอนำรอ หอรออู
รู้
หอรออู
รู้
รู้ หอนออะกอ
ล้าง
หนัก หอนออนอ
นอน
หนอนหอยออีบอหยิบหอมออัวกอ
หญิง มัว
หมวก หอยออีงอ
หญิง
หญิงหอยออุดอหยุด หอรออกอ รอ หอลออะงอ หลังแล้วครูจะเขียนให้ดูว่า มันอ่านว่ายังไงมัน มันทำยังไงนะคะ หอรออู
อักษรนำ
อันนี้หอ
อักษรนำที่ที่แต่ตัว
รอ
อักษรนำ
อู หอรออู หรู อ่านว่า หรู อ้าว ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันหอรออู
ดู ดู
หรู ทีนี้ อ่าหอ หออะกอ หอนออะกอหนัก หอ นอ อะ หอนออะกอ
โอ้ยว่าเขียนก็เขียนไม่ได้ เออกู
กอ หนัก อ่า
โอ้โห เอออยาก
เดี๋ยวคุณครูเขียนชิดกันไป คุณครูเขียนชิดกันเกินไป
อาราบรีบอาราบรีบอาราบรีบ
อ่านะคะหอ หอ นอ อะ กอ ดูนะคะ ดูนะ
น่ะ
หนัก หอนออะกอ หนัก หอนอ
ก็เลยมองอยู่
หอนออกอ
ที่พี่มองอยู่
หอ
เห็นน้องเห็นน้อง
อ
เห็นใช่ไหม
หอนอ อ อย่าเพิ่งคุยกันนะคะ ดูบนกระดานก่อน หอนออ หนอน หอนออ หนอน
สีที่ใส่คืออยู่นั่นอันนี้สี
คำต่อไปหยิบ หอยออีบอหยิบ หอ ยอ อี บอ หยิบ หยิบ
อ่าพวกเราเตรียมตัวให้พร้อมนะเต้เอาแขนเสื้อเข้าดีๆลูก
หยิบ อ่า ต่อไปอะไรคะ
เวลาครูถามอะไร
หมวก หอมออัวกอหมวก หอ มอ อัว กอ หมวก
บัว บัว
อ่า ยังไม่คุย ดูกระดานตามครูก่อน ทีนี้ หญิง หอยออีงอหญิง หอ ยอ อี งอ หญิง หญิง ต่อไป หอยออุดอ หอ ยอ อุ ดอ หยุด ต่อไป ตามนี้ หอ ลอ
รอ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 ขาแบบนั้น
อ กอ
เอาขาลง
หลอ
ขายืดไปได้
เอาขาลงดีๆนะลูก ต่อไป หลัง หอ ลอ อ หอลออะ หอลออะงอ หลัง อันนี้นักเรียนสังเกตไหมว่าตัวอะไรอยู่ข้างหน้าหมดเลย
หอหีบ
หอหีบหมดเลยนี่ก็หอหีบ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 
นั่นก็หอ
นั่นก็หอหีบนี่ก็หอหีบหอหีบหมดแสดงว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องหอนำตามด้วยพยัญชนะ อ้าวคำแรกคุณครูจะพาอ่านหอรอ อู หรูอ่านว่าหอรออู หรู
มันว่าหรูหราเลยทุกคน
หรู รอเรือรอเรือหรูหราร้อยครับนั่งดีๆครับ
หรูหราหมา โบโบโบ
ร้อยนั่งดีๆร้อยนั่งดีๆร้อยครับร้อยครับนั่งดีๆอ้าวคุณครูยังไม่ปิดเลยลูก
โอเค ง่วงนอน หรูหราหมาเห่า
ร้อยนั่งดีๆครับลูก
ง่วงนอน
ดี อ่าโอเคโอ้ง่วงนอนง่วงนอนเดี๋ยวง่วงนอนอ่าอ่าดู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 น้องไม้หันหน้ามาหน่อย
ข้าวด้วย
อ้าวหนัก
นะ
หนัก
นะ
หอ นอ อะ กอ หนักอ่าอ่านตามหอ หอ
อ๋อ
นอ อะ กอ หนัก เออต่อไปนอน นอน
นอน
หอ
อ๋อ
นอ อ
เออ
นออ้าวคุณครูลืมนอนหนู นอ
เอ
หอนออนอ หนอน คุณครูคุณครูลืมเขียนนอเดี๋ยวนะคะลูกแป๊บคุณครูลืมเขียนนอคุณครูลืมเขียนคำว่านอตกหล่นขออภัยนอ หนอน นออนอ หนอนเอาใหม่ค่ะเอาใหม่นั่งดีๆอ่านนั่งดีๆลูกนอ หอ เอาพูดพร้อมกันลูกพูดพร้อมกันหอ
อ๋อ นอ
นอ อ
อ
นอ
นอ
หนอน
นอน
หอ นอ
นอ
อนอ หนอนต่อไปหยิบ
กูดูดีเลยอ่ะ
หอ ยอ อีบอ
ยิบ
เอออ่านไหมหอ ยอ อีบอ หยิบอ่านว่า
ยิบ
หยิบต่อไปคำว่าหมวกหมวกหอ มอ อัวกอ
หัว
อ่านพร้อมกันอ่านพร้อมกันหอ มอ อัว กอ หมวกพร้อมกันพร้อมกันน้องหนึ่งไม่มีเสียงอ่านพร้อมกันหอ มอ อัว อัว กอ
โอ
หมวก
หัว
ไม่เอาใหม่หอ
หอ
มอ
อ
อัว
ว่า
กอ หมวก
ครูหนูง่วง
ต่อไปหญิง ต่อไปหอ ยอ อี งอ หญิง หอ ยอ อี งอ หญิง ต่อไปหยุด
หยุด
หอ ยอ อุ ดอ หยุด หอ ยอ อุ ดอ หยุด
วันนี้
อ่านว่า อ่านว่า
หยุดหยุด
หยุดอ่านว่า
หยุด
เอ่อ ต่อไป รอ รอ
รอ
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ แบบนี้ รอ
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 หอ
รอ
รอ อ กอ รอ พร้อมกัน หอ
รอ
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 อ กอ
รอ
รอ ต่อไป หลัง หลัง
หลัง
หอ
หอ
รอ
อ
อะ
อา
งอ หลัง อ่านว่า
หลัง
เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง เอารู้ รู้
รู้
หอ
อ
รอ อู รู้
หู
อ้าว หนัก หอ นอ อะ กอ หนัก อ่านว่า อ่านว่า ไม่ อ่านว่า
นะ
หนัก ต่อไป
ครูลงมาจากไหนวะ
หนอน หนอน หอ
นอน
พร้อมกัน
หอ
หอ นอ อ นอ หนอนอ่านว่า
นอน นอน
โอเค ต่อไปหยิบ
ดิบ
หอ ยอ อี บอ
หยิบ
หยิบ อ่านว่า
หยิบ
หยิบ ต่อไปหมวก
หมวก
หอ มอ อัว กอ หมวก หอ มอ อัว กอ หมวก อ่านว่า
หมวก
น้องไม้นั่งดีๆลูก ต่อไปหญิง
หญิง
หอ ยอ อี งอ หญิง อ่านว่า
หญิง
หญิง อ่านใหม่ อ่านใหม่
โอ้ตากล้องไหน
หอ อ่านใหม่ หอ ยอ อี น้องไม้เอาหมวกออกลงลูก เอาหมวกลงมันบังหน้า หอ ยอ อี งอ หญิง อ่านว่า
หญิง
หญิง ต่อไปหยุด
หยุด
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 หอ ยอ อู ดอ หยุด อ่านว่า
หยุด
อ่า ต่อไป รอ
รอ
หอ รอ อ กอ รอ ต่อไป หลัง หอ รอ อะ งอ หลัง ทีนี้คำพวกนี้คือคำที่ เป็นตัวที่มีหอนำหอนำตามด้วยพยัญชนะที่ครูพาอ่านทีนี้เดี๋ยวครูจะมีงานให้ทำ ครูจะมีงานให้ทำใบงานให้ทำคือ ใบงานให้ทำโอ้ อะไรครับอะไรครับ มีงานให้ทำครับ
โอ้หนูพูด
โอ้ย ครูจะมีงานให้ทำนะคะ ครูจะมีงานให้ทำว้ายง่วงนอนต้องทำใบงานละอย่างไรต้องทำใบงานละเออนะคะทีนี้ ทีนี้นะคะทีนี้นะคะครูจะมีคำให้
ครับ
ในใบงานนี้ครูจะมีใบให้ดูนะคะเอาหลอยหลอยดูก่อนลูก มีคำว่า
ทำ
มีคำว่า คนที่มีคำว่าแหนม อ่ะเดี๋ยวอาแจกก่อนแจกก่อนอ่ะมีใบงาน
ครูของเรามีวงกลมนะ
มีมีทุกอันน้องลอยนั่งดีๆลูกน้องลอยนั่งดีๆ เอออย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคำว่าอะไรที่คำให้
เหนีย
อ่ามีคำว่าอะไร
เหนี
มีคำว่า
ขอดินสอ
อ่ามีคำว่า
ขอดินสออยู่เธอเถอะ
เหนียวมีคำว่า ยา มีคำว่า
ไหม
ไหมมีคำว่า เหงียนหอแงอนหอ งอแอนอเหงียนมีคำว่า เหลือ มีคำว่าเหรียญ
ตาย
มีคำว่า
ไม่เหลือ
แก่ มีคำว่า เหมา แล้วทีนี้เขาจะถามก็จะถามว่าคำเนี้ยคำเนี้ย คำที่หนึ่ง
สอง
คุณย่าใส่เสื้อผ้าจุดๆๆสีแดงให้หาคำมาเติม คำที่สองให้หาคำมาเติมคำที่สาม ลุงมีจุดๆๆเรือไปเที่ยวเกาะล้าน
ในว่า
ข้อที่สามเขาชอบช่วยจุดๆๆคนยากจนให้เติมอะไรลงไปคำที่สี่กล้องจุดๆๆน้องจนร้องไห้ คำที่ห้าต้นในป่ามีสีเขียวสดคำที่หกฉันจุดๆๆดูดาวคำที่เจ็ดไอด้ากินไก่ย่างคำที่แปดแก้วจุดๆๆคุณครูคำที่เก้าแคทอยากกินข้าวผัดจุดๆๆอะไรพี่ก้มเก็บจุดๆๆบนพื้นดินอ้าวเติมลงไป
ครูกดจริงอะไรอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะทำงานของเราก่อนทำอะไรทำงานของเราก่อน
กดจริงอะไรอ่ะ ครูบอกบอก
ครับเดี๋ยวจะให้ไปกินข้าวก่อนทำนี้ให้เสร็จก่อนเอาทำทำ
ครูดินสอหนูอยู่ข้างล่างโต๊ะหลอย
อยู่กับใครคะ
อยู่โต๊ะหลอย
เอามาครับเอาทำทำลูกทำน้องมาทำทำ
ครูไปไหน
ทำหน่อยทำทำทำ ทำทำ
แม้ว่าเราได้กินข้าวที่หลัง
โอ้ทำไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สอนสอนน้องแน่
พวกหนูไม่เป็นไรลูกพี่สอนอยู่กับใครคะ พี่สอนน้องมาอยู่กับใครเอ่ย
ได้แล้ว
อยู่เห็นหรือ เห็นดินสอหรือยังน้องไม้เห็นดินสอยัง
โอ้เราได้กินข้าวที่หลัง
ครับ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 ลอยครับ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 
พี่เขาได้ไปกินข้าวกันหมดแล้ว
ครับไม่เป็นไรลูก
ครูก็จะไปตามอยู่ใช่ไหม
ทำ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 เร็วๆ
ร้อยไปพร้อมครูก็ได้
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันลูกไปพร้อมกันบอกหลานจะให้อะไรอะไรนะบอกหลานจะกินอะไรนะ
ครู หนูจะไปพร้อมครู
หลานจะกินอะไรนะ ค่ะไปพร้อมครูไปพร้อมครูไปพร้อมครู
เพราะว่าหนูยังไม่หิวข้าว
ไปพร้อมครูไปพร้อมครูไม่เป็นไรลูกไปพร้อมครูไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลัวกลัวไม่ได้กินข้าว
ไม่เป็นไร ลอยกลัวใครกลัวพี่เขาเหรอ ไม่ใช่ครูลอยกลัวพี่เขา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเร็ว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 ทำ
ไม่ต้องร้องไห้เพราะว่าพี่เขามาพี่เขาชอบแกล้งลอย
ไม่ต้องร้องให้ได้กินอยู่ได้กินอยู่ ได้กินอยู่ครูจะพาไปเองอาทำทำ
ใช่
อาทำทำคนจริงทำ เอาขาลงหน่อยลอยเอาขาลงลูกเอาขาลงดีๆเออ
ครู ครูจิ
ไหนดูสิ
ได้ ไหม
ไหนดูสิ อาทำไปก่อนลูกทำไปก่อน อาทำลูกทำ
ครูนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขียนไปเลยค่ะถูกค่ะ
คำว่ายายเขียนยังไงเหรอครู
ฮะ
เขาก็ยาย
ทำอะไรนะลูก คำว่าอะไรนะลูกคำว่าอะไรนะครับลอยตั้งคำดีๆลอยยิงเงยขึ้นดีๆลอยทำอะไรอย่างนั้น คำว่าอะไรนะลูก
ยาย
ยายอยู่ใส่คือบ่มีคำว่ายายใส่เสื้อผ้าอะไรผ้าอะไรคะผ้าอะไร
อะไร
ไหมตัวคำว่ายายมันจะใส่ อาเจอลงไป
โอ้นี่หนูจำไม่ได้
ครับว่างไปอะไรคะลูก เขาชอบช่วยอะไรคะ
ช่วยเหลือ
เหลือล้อเอื้อ
เหลือ
เหลือ ช่วยเหลือ
ครูคำนี้เขียนยังไง
ไหมนี่ไงลูกผ้าไหมหอมอไอไหม
ไหม
ถูกแล้วลุงมี จุดจุดจุด เหมา ไหนเหมาอยู่คำไหนเหมาหออหอมอเอาเหมานี่ไงหอมอเอาเหมา หอมอเอาเหมา ลุงมีเหมา
เออ ที่ตาตัวเอง
น้องไม้ก็จะเสร็จแล้วน้องไม้รีบทำได้ไหมคะ
เส้นสีฟ้าค่ะ
คำไหนคำไหนที่ไม่ได้ ทำอะไรคะ หมอหรือยังเขาชอบช่วยเหลือเอาแล้วต้องจุดจุดจุด หอยอแอ
ไม่เราอยู่
หอยอแอไม่เอกเย่น้องเย่น้องจนร้องไห้
แต่เรามีการวิ่งได้แล้วกูวิ่งจากมึงแน่
ใครอยู่
หัวหน้าห้องต้องบอก
ต้องเย่น้องจนร้องไห้
มีนะหัวหน้าห้องเลย
ใช่ไหม
กูจะตามไป
อ่าอะไรอีก
เมื่อกี้ไอดีมาก่อน
โอ้คำนี้เขียนยังไง
ครับค่ะใช่ใช่ถูก
วันนั้นอ่ะกูมาก่อนอ้าวไอดีได้ถือว่า
ต้นอะไรคะ
รู้มันไม่อยู่ไปอยู่เลย ให้เรามาก่อนไม่ได้มาก่อน
ต้นอะไรเอ่ย หญ้า เออใช่
ให้ให้อยู่แค่สีฟ้าก่อนให้หมดอยู่แค่สีฟ้ามึงอย่าเลยแค่สีฟ้าไป
ต้นหญ้า
เป๊ะ
ไหนคะ
ครับแย่กูจะให้
ลุงมีอะไรคะ
ให้เป้ก่อน
เรืออะไรคะ
ให้ผมก่อนแล้วก็ให้เป้ครับ แล้วก็ให้ปังครับ
ขอมอเอา
เหมา
เหมา
ก็ให้ก้อยครับ เฮ้ยทำไม
แล้วก็
ให้ก้อยทีหลัง
แล้วก็ให้ ให้ช่วยทีนี้ก็ได้
ก้อยทีหลังครับเพราะมันมาครับ
น้องหนูนั่งดีๆสิลูกหนูได้ไทยเอาขาลงดีๆสิ
แล้วก็น้ำคือเต่าเลยครับ